สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ ว่านไทยไม้โบราณไม้มงคลต่างๆนะคะ วันนี้เอาว่านที่เกิด ดังขึ้นมาตามกระแสไม้ด่างนะคะ โดยไม่รู้ตัว คือตอน ตอนเนี้ยวงการไม้ด่างอะเริ่มกลับมาเล่นกลุ่มไม้ด่างที่เป็น ไม้วงขิงข่า ซึ่งหลายๆตัวนะคะเล่นหากันในนามของว่านมานานมากแล้วนะคะ ทีนี้ในกลุ่มของว่านที่เป็นไม้ด่างในพืชวงขิงข่าเนี่ย มันก็มีอยู่หลายตัวนะคะ แต่ก็มีตัวหนึ่งที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันนะคะ ก็คือต้นนี้ ชื่อว่านพญามือเหล็กค่ะ คำว่าพญามือเหล็กเนี่ยใช้เรียกต้นไม้สองชนิด เราเคยถ่ายพญามือเหล็กที่เป็นไม้พุ่ม ที่ใช้เป็นยาสมุนไพรมาแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะขอนำเสนอพญามือเหล็กอีกชนิดหนึ่งที่เป็นว่าน ซึ่งมีชื่อเรียกว่า ว่านพญามือเหล็กค่ะ เรามาดูลักษณะของว่านพญามือเหล็กกันนะคะ พญามือเหล็กเป็นไม้ล้มลุกค่ะ มีเง่าหรือมีหัวอยู่ใต้ดิน ไม้ต้นนี้จะยุบต้น ในหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวหรือหน้าแล้ง คือจากกระแสเนี่ย จะมีคนพูดถึงว่า บางคนก็เอาว่านข่าด่างขาวบ้าง ข่าเหลืองบ้าง มาเป็นต้นพญามือเหล็ก ซึ่งจริงๆแล้วว่านพญามือเหล็กจะต้องเป็นต้นนี้นะคะ คือต้นกระทือด่างนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนเราก็เลยออกคลิปนี้ออกมานะคะ เพราะว่าในวงการว่านเนี่ย ถ้าใช้คำว่าพญาว่านพญามือเหล็กก็คือจะหมายถึงต้นนี้นะคะ ต้นเขาจะเหมือนไพลค่ะ ก็คือเป็นไม้ที่มี ลำต้นกลม ซึ่ง มีลักษณะเดียวกับไพล อันนี้คือต้นไพลนะคะ เราก็จะเห็นลำต้นที่ลักษณะเดียวกัน ในตำราว่านเนี่ย ระบุเอาไว้ว่า ใบของเขาจะคล้ายกับ ใบขมิ้น แต่เล็กกว่า อันนี้ที่ให้ดูนี้เป็นต้นไพลดำหรือกระทือม่วงนะคะ คือไว้ใบของว่านพญามือเหล็กอะถ้าถามว่าคล้ายอะไรที่สุดเนี่ย ก็จะคล้ายต้นนี้ นะคะ คล้ายต้นไผ่ดำหรือกระทือกระทือม่วงเนี่ยไผ่ดำก็ถือเป็น ว่านตัวหนึ่งนะคะ เพียงแต่ว่าไผ่ดำต้นจริงๆเนี่ยจะไม่มีใครสักกี่คนที่จะได้เห็นนะคะ ก็เลย เอากระทือม่วงมาแทน เพราะนั้นเราลองดูแล้วก็จะพอเปรียบเทียบได้ว่าลักษณะของว่านพญามือเหล็กอะ จะคล้ายต้นไหน นะคะ รวมไปถึงอันนี้ก็คือต้นไผ่ปลุกเสกซึ่งคือจะมีครีบใบหรือจะมีลายทางสีขาวอันนี้ก็เป็น ว่านอีกตัวหนึ่งนะคะก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าเป็นไม้ในวงพืชเดียวกัน ใบของพญามือเหล็กเนี่ยจะคล้ายกับกระทือแต่ว่ามีแถบหรือที่เขาเรียกว่าครีบครีบใบจะมีสีขาวนะคะแล้วก็หัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นหัวแบบเป็นแง่งๆนะคะ เหมือนกับหัวของไพรหรือหัวของกระทือนะคะอยู่ใต้ดิน ซึ่งส่วนของหัวเนี่ยในตำรับยาหรือในตำราว่านใช้ตำพอกแก้ปวดและแก้อัมพาตนะคะถือเป็นยาดี มากๆอีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นในเวลาที่ดูตำราว่านก็คงจะต้องรู้พืชหลักอย่างอื่นเช่นขิงหน้าตาเป็นไงขมิ้นหน้าตาเป็นยังไงอันนี้ใบขมิ้นนะคะ เราลองมาเทียบกันดูซิว่ามันมีความคล้ายไหม คือพืชมันก็อยู่ในวงขิงข่าขมิ้นเนาะ ส่วนอันนี้คือว่านข่าจืด อันนี้คือว่านพญามือเหล็ก อันนี้คือใบขมิ้นนะคะ ลองเอามาเทียบเทียบกันแล้วเรายึดเอาตามตำรานี้ซึ่งเป็นตำราเก่าที่รวบรวมตำราที่เก่ากว่าอีกประมาณเจ็ดเล่มเข้าไว้ด้วยกัน นะคะ เพราะนั้นถ้าถ้าดูจากการที่เรายึดต้นนี้ในวงการว่านเป็นพญามือเหล็กเนี่ย ความเหมือนเขาจะเหมือนที่ต้นกระทือมากที่สุดนะคะ ความต่างจากต้นกระทือก็คือใบของเขาครีบใบจะมีแถบขาวขึ้นมานะคะเป็นเอกลักษณ์เลย ในกลุ่มว่านที่มีความด่าง พญามือเหล็กนี้น่าจะถือว่าหายากที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเล่นเป็นไม้ด่างแล้วเราบังเอิญได้เก็บตัวนี้ไว้นะคะ ถึงแม้ยุคกระแสยุคของไม้ด่างจะหมดไปก็อย่าทิ้งอย่าขว้างเขานะคะถือเป็นว่านที่หายากมากๆตัวหนึ่งเลย ก็น้อยคนนักที่จะมีเก็บเอาไว้นะคะ วันนี้ก็เลยเอามาให้ดู ว่าว่านพญามือเหล็กมีความคล้ายกับ ต้นกระทือม่วง หรือต้นกระทือขนาดไหนนะคะ จะได้รู้ว่าถ้าในวงการว่านเขาเล่นหาตัวไหนเป็นว่านพญามือเหล็กกันวรากรสมุนไพรก็ขอฝากเรื่อง ว่านพญามือเหล็กหรือกระทือด่างไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ